คำนี้เพลงอะไร
คำแรกครับถ้า
ถ้า
เงียบขนาดไม่ได้ยินเสียงแอร์แบบเปิดลงเลยนะ
ถ้าหากรัก
โอ้มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
คำต่อไปไปเธอ
เธอเลือกอยู่
อีกแล้วเหรอไม่อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยแต่คำว่าถ้าเธอของพี่อ่ะแม่งคือทำนองเลย
ถ้าเธอคำนี้เลยเหรอ
ถ้าคำต่อไปอาจจะได้เลย
ลองคำที่สามสิ
คำที่สาม
คำที่สามครับไม่
ถ้าเธอไม่อยู่กับเขา
แล้วก็ยังจะไปให้ได้
คำที่สี่
คำต่อไปนะ
คำที่สี่
ได้นะได้
ถ้าเธอไม่ได้เฮียอะไรวะ
เป็นเพลงป๊อป
เป็น
ป๊อป
ป๊อปฮิป
ก็แบบไม่ค่อยชัดหน่อย
ถ้าเธอไม่ได้
เอาท้ายนะ
คำสุดท้าย
รัก
ถ้าเธอไม่ได้รัก
ไม่ตอบ
ถ้าเธอไม่ได้รัก
ถ้าเธอไม่ได้รัก
ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขาเราจะได้รักกันไหมของทีเจ
ชื่อเพลงว่า
คำถาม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 
ใครไม่รู้เหมือนผมคอมเมนต์
โคตรดังเลย